สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารู้เท่าทันป้องกันโรคสมองเสื่อมกันภายใน1นาทีนะครับ วันนี้ผมจะเริ่มจากการพูดถึงว่าอะไรคือโรคสมองเสื่อมก่อน โรคสมองเสื่อมนั้นเกิดจากการที่การสมองของเราทำงานแปลกไป แล้วก็ทำให้สมรรถภาพของสมองลดน้อยลงครับผม อย่างเช่นในเรื่องของความทรงจำเป็นต้น โรคสมองเสื่อมนั้นตอนนี้ส่งผลกระทบต่อคน 55 ล้านคนทั่วโลก และโรคสมองเสื่อมที่คนรู้จักกันมากที่สุดคือโรคอัลไซเมอร์ เพราะว่าเป็นโรคที่คนที่เป็นโรคสมองเสื่อมส่วนใหญ่ 60-70% เป็นโรคนี้ครับ โรคอัลไซเมอร์นั้นจะส่งผลกระทบต่อคนที่อายุ 65 ปีขึ้นไป และทุกๆ ปีที่เลย 65 ปีนั้น ความเสี่ยงจะเพิ่มสูงขึ้นเป็นทวีคูณครับ ความเสี่ยงนั้นส่วนใหญ่จะมาจากการที่มีพันธุกรรมอยู่ในบ้านครับ ว่าเป็นโรคอัลไซเมอร์ มีพี่พ่อแม่พี่น้องหรืออะไรอย่างนี้ที่เป็น คุณก็จะมีความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้น แต่คราวนี้ความเสี่ยงนี้มันก็จะมีความเสี่ยงที่เราสามารถ manage ได้ อย่างเช่น การออกกำลัง การพักผ่อนให้เพียงพอ การได้รับวิตามินดีตอนเช้าก่อน 9 โมง แล้วก็การไม่ดื่มแอลกอฮอล์ครับผม โดยที่ปัจจัยเสี่ยงเหล่านี้จะทำให้เกิดอาการได้เร็วขึ้น แล้วการที่เราจะต้องแล้วเราก็ต้องสังเกตอาการตัวเอง หรือว่าให้คนรอบข้างช่วยสังเกตอาการ เพื่อจะได้ไปปรึกษาแพทย์ได้ว่าเราเป็นโรคสมองเสื่อมหรือเปล่า แล้วใน episode หน้าผมจะมาพูดถึง 10 อาการของโรคสมองเสื่อมที่เราสามารถสังเกตได้ด้วยตัวเอง หรือว่าให้คนรอบข้างช่วยสังเกตครับ